วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อที่หนึ่งพยายามอย่านำไฟเข้าบ้าน พยายามอย่านำไฟเข้าบ้านก็คือไม่ว่าจะเป็นลูกเราหรือเมียเราหรือคนในครอบครัวเราเนี่ยนะครับเวลาไปรู้เรื่องอะไรจากข้างนอกหรือเราไปมีปัญหาหรือมีปากเสียงอะไรกับใคร ข้างนอก นะครับคือ คุณทะเลาะเสร็จคุณเถียงเสร็จ คุณแก้ปัญหาได้เองนะครับแล้วคุณก็เหยียบไว้แค่นั้นนะครับคุณอย่ามาเล่าให้ผัวฟัง คุณอย่ามาเล่าให้น้องชายฟังให้พี่ชายฟัง หรือให้ใครก็ได้ในบ้านคุณเนี่ย นะครับรับรู้เหมือนกับคุณไปมีปากเสียงกับใครสักคนหนึ่งเถียงเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับแล้วคุณกลับมาบ้านเวลาคุณเจอผัวแล้วคุณก็เล่าให้ผัวฟังเนี่ย นะครับทีนี้ผัวคุณเนี่ย มันเกิดความที่ว่า หยามเกียรติหยามศักดิ์ศรีลูกกูเมียกูคนในครอบครัวกูทีนี้เกิดความแค้นในใจ ทีนี้ นะครับ เรา นะครับเราไม่รู้เลยว่า พี่ชายน้องชายหรือผัวเราเนี่ยนะครับมันไส้อยู่ แล้วก็ไปหาเรื่องเขาไปถามเขานะครับยิงกันแทงกันฆ่ากัน นะครับมีมามากต่อมากแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น คุณ แก้ปัญหาก็คือแก้เองตรงนั้นเลยนะครับ แก้ปัญหาเองตรงนั้นจบตรงนั้นเถียงแล้วคือจบตรงนั้น นะครับเวลาที่คุณเจอคนในครอบครัวนะครับก็คือทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับคืออย่านำไฟเข้าบ้านเรื่องนะครับมันเล็ก ก็คือให้มันเป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เราทำเรื่องเล็ก ให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับให้คนในครอบครัวเราเนี่ย รับรู้ปั๊บทีนี้แหละมันยิงกันฆ่ากันแทงกันนะครับมีมาเยอะแล้วนะครับไอ้ประเภทที่ว่าคาบไฟเข้าบ้านเนี่ย ไฟติดบ้านนะครับอย่าหาทำ แล้ว อย่างที่สอง เกิดเป็นลูกผู้ชายเนี่ยอย่ามีปากเสียงกับใครเกินสองครั้ง เหมือนกับเราอยู่ที่บ้านเราอยู่ในเคหสถานเราอยู่ในพื้นที่เรามีคนมาหาเรื่องเรามีคนมาเถียงเราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าแล้วเราไปมีปากเสียงเราเถียงกันเนี่ย นะครับไอ้ประเภทนั้นน่ะ ยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่ นะครับก็คือเถียงกันจบกันโอเครู้เรื่อง นะครับบังเอิญว่ามีแค่ปากเสียงกัน แต่ถ้ามี ไอ้คนเนี้ยนะครับเข้ามาระรานเราครั้งที่สอง เข้ามาเถียงเข้ามาถามเข้ามาหาเรื่องเราครั้งที่สองเนี่ยนะครับคือแบบเนี้ย คุณไม่ต้องไปคุยคุณไม่ต้องไปเคลียร์แล้วนะครับเพราะครั้งแรกเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรานะครับแต่ถ้ามีครั้งสองเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องมีของแถมเข้าใจไหม ถ้ามีการเถียงกันหรือมีปากเสียงหรือมีปัญหากันครั้งที่สองเนี่ย ร้อยละเก้าสิบคือมากับของแถมนะครับ อ่าไม่ปืนก็มีดไม่มีดก็คือ นะครับ มีของแถมนะครับนะครับ สิ่งที่คุณจะควรรับมือคือ นะครับนิ่งเอาไว้ นะครับการที่เราจะออกไปเคลียร์เนี่ย นะครับมันก็ไม่ง่ายนะ ถ้าครั้งที่สองเนี่ยคิดให้ดี นะครับคือเราต้องระวังตัว ถ้าหลบได้หลบหลีกได้หลีกแต่ถ้าเราหลบหลีกไม่ได้นะครับเรา นะครับต้องมีการเตรียมพร้อม นะครับพกอาวุธปืน เหน็บติดตัวไปนะครับเพราะเราอยู่ในพื้นที่เราเราอยู่ในสถานที่ทำงานเราเราอยู่ในบ้านเรานะครับการที่เราจะไปคุยเนี่ยถ้าครั้งสองเนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะครับ มันต้องมีของแถมมาแน่นอนนะครับ เราก็ต้องพก ติดตัวไป นะครับเขาเรียกว่าให้มันตุงๆเข้าไว้นะครับอย่าไปตัวเปล่าอย่าไปเถียงปากเปล่าเพราะร้อยละเก้าสิบเนี่ยถ้าครั้งสองในส่วนใหญ่จะไม่รอดนะครับ ตาย เพราะอีกฝ่ายเนี่ย นะครับร้อยละเก้าสิบห้าคือมากับของแถม นะครับคำว่าลูกผู้ชายเนี่ยทะเลาะกันอย่าทะเลาะเกินสองครั้งนะครับเพราะครั้งที่สองเนี่ยมักจะมากับของแถมอยู่เสมอนะครับตามนั้น สาม นะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นไอ้วัยกำลังลำบอวัยกำลังห้าวเนี่ยนะครับการเที่ยวเนี่ย นะครับถ้าคุณคิดว่าคุณไม่รักนะครับถ้าไม่ใช่เพื่อนรักหรือคนที่เรารักกันมากหรือคนที่รู้ใจกันมาหลายๆปีเนี่ยนะครับ กิน นะครับอย่าให้มันเมาแรง นะครับกินได้แต่ต้องรู้จัก ระมัดระวังตัวเอง นะครับกินแบบช่วยเหลือตัวเองได้ กินแบบสามารถ จับพวงมาลัยได้ขับรถกลับบ้านได้ นะครับยังไงนะครับกูยอมนอนในรถนะครับแต่กูไม่ยอมนอนบ้านใครเด็ดขาดนะครับ อ่าเพราะ การที่เราจะนอนได้คือต้องเป็นคนที่เรารู้ใจกันจริงๆรู้จักกันมาหลายปีรู้ว่าคนนี้ยังไงนะครับเราไว้ใจนะครับคบกันแบบไว้ใจกันโอเคแบบนั้นไม่มีปัญหา นะครับ จะยังไง คนต้องกลับมานอนบ้านหรือ นะครับเปิดห้องข้างๆก็ได้ นะครับ ไปอีกสักครึ่งโลยี่สิบเมตรสามสิบเมตรมีโรงแรมเปิดโรงแรมนอนนะครับปลอดภัยจบ นะครับเพราะ ของเนี้ยรู้หน้าไม่รู้ใจ นะครับรู้หน้าไม่รู้ใจ นะครับอาจจะไม่ได้ตื่นมาก็ได้ นะครับเดี๋ยวนี้คุณเห็นไหมข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยมันก็ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับแม้แต่ว่าผัวกันเมียกันเนี่ย มันยังฆ่าเอาประกันกันเลยนะครับ แม้แต่คนในครอบครัวเนี่ยพ่อแม่เห็นไหม นะครับนอนนอนหลับหลับนั่นมันฆ่าทิ้งเลย นะครับเพราะฉะนั้น นะครับ ยี่สิบเมตรสามสิบเมตรมีโรงแรมนะครับเช่าโรงแรมนอนหรือนอนในรถหรือพยายามกลับบ้านมาให้ถึง นะครับหรือดีสุดคือ เช่าโรงแรมนอนนอนชั่วคราวนอนค้างคืนนะครับดีที่สุด นะครับอ่าไม่บาดเจ็บไม่เจ็บตัวไม่เสี่ยงนะครับ แล้วก็ สิ่งสุดท้ายนะครับสิ่งที่คุณห้ามโพสต์ลงในโซเชียล นะครับ เวลาคุณซื้ออะไรมาเนี่ย คุณลงในโซเชียลได้อวดได้ อวดบารมีอวดคานอวดได้นะครับแต่เหมือนกับเวลาที่คุณ เดือดร้อนเงินเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจย่ำแย่คุณขายอาวุธปืนเนี่ย นะครับบางคนฉันเสียใจ ฉันอยู่กับฉันมานานฉันไม่น่าขายไปเลยฉันไม่อยากขายเลยแม่งมึงขายอาวุธปืนน่ะและมึงบอกให้โลกรู้ทำไมมึงลองในโซเชียลทำไม นะครับลองให้ โจรรู้ทำไม นะครับเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยแต่ละวันนี้เรามีศัตรูเรามีคู่อริเรามีคนหมั่นไส้เราเท่าไหร่นะครับ อ่าอย่างน้อยๆเนี่ยบางทีเรามีคานอยู่เขาอาจจะไม่ยุ่งนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มึงขายอาวุธปืนแล้วนั่นกูดักตีหัวมันดีกว่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปขึ้นบ้านมันดีกว่า เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้กูสกรัมนะครับกูดักตบดีกว่า นะครับเพราะอะไรมันขายเขี้ยวเล็บแล้วอ่ะอืมคนขายเขี้ยวเล็บเนี่ยอย่าไปเที่ยวบอกใครนะครับอย่าไปอวดในลงโซเชียล นะครับอย่าไปประกาศให้ใครรู้นะครับมึงขายมึงก็ขายรู้กันสองคน นะครับอ่าคุณอย่าบอกใครนะอ่าผมขายให้คุณไปนะครับผมเองก็ไม่พูดกับใครเหมือนกัน นะครับเพราะมันเป็นดาบสองคมมึงขายเขี้ยวขายเล็บขายงาและมึงมาประกาศให้โลกรู้อะนะครับบอก ให้เขามาดักตีหัวมึงเหรอ นะครับจำให้ขึ้นใจเลยซื้อปืนบอกให้เขารู้ได้แต่เวลาขายปืนเนี่ย หยบเงียบอย่างเดียวอย่าไปเสนอหน้าบอกให้ใครรู้นะครับมันเป็นดาบ คมเข้าตัวเองนะครับมันเป็นคมที่เข้า ทำร้ายตัวเองชัดๆนะครับตามนั้น ก็ขอฝากนะครับช่องของผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับและผม นะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆจากประสบการณ์และสิ่งที่รู้มาจริงๆนะครับขอบคุณครับ